วันนี้เวลา 10 นาฬิกา พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึก ยุคล เสด็จไปยังพระวิหาร วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เขตพระนคร ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเจ้าดารารัศมีพระราชชายา ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องในวาระคล้ายวันประสูติครบ 150 ปี 26 สิงหาคม 2566 การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าไตรจำนวน 10 ไตรในการนี้ด้วย เจ้าดารารัศมีพระราชชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระธิดาในพระเจ้าอินทวิชยานนท์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ และแม่เจ้าทิพเกสร ประสูติเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2416 มีพระราชธิดาหนึ่งพระองค์ คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวิมลนาคนภีศรี ทั้งนี้ในปี 2457 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เจ้าดารารัศมีพระราชชายา ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เสด็จกลับไปประทับณนครเชียงใหม่เป็นการถาวร พร้อมกับได้ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจ อันเป็นพระกรุณาธิคุณแก่ล้านนาและจังหวัดเชียงใหม่มากมาย อาทิ ทรงสนับสนุนด้านการศึกษา โดยประธานพระอุปถัมภ์และประธานทุนการศึกษาแก่โรงเรียนหลายแห่ง เช่น โรงเรียนดาราวิทยาลัย และโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ทรงทำนุบำรุงพระศาสนา โดยทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดและปูชนียสถานต่างๆ อีกทั้งทรงส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรม แด่พระสงฆ์และสามเณร ทรงฟื้นฟูศิลปะด้านการแสดงล้านนา โดยเฉพาะดนตรีพื้นเมืองและศิลปะการแสดงพื้นเมือง ทรงฟื้นฟูและส่งเสริมกิจการทอผ้า โดยโปรดให้รวบรวมผู้ชำนาญการทอผ้ายก ผ้าซิ่นตีนจก ฝึกสอนช่างทอจนการทอผ้าได้แพร่หลายไปสู่ประชาชน กลายเป็นผลิตภัณฑ์สำคัญของจังหวัด นอกจากนั้นโปรดให้ใช้พื้นที่ในตำหนักดาราภิรมย์เป็นแปลงทดลองการเกษตรส่วนพระองค์ขนาดใหญ่ โดยทรงริเริ่มส่งเสริมการปลูกใบชา ใบหม่อน กล้วยไม้กะหล่ำปลีสีม่วง แครอท แคนตาลูป และลำไย จวบจนปัจจุบันการปลูกพืชดังกล่าวได้กระจายอยู่ทั่วจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง ที่ประชาชนต่างยึดถือเป็นอาชีพหลัก สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว เจ้าดารารัศมีพระราชชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2476 พระชนษา 60 ปี โดยพระสรีรางคารบางส่วน เชิญมาบรรจุไว้ณสุสานหลวง วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร